หนึ่งในพระทัยท่านเบิกบานดุจดอกบัว ราคีบ่พันพัว สู่คนทากำจร
องค์ใดแห่งพุทธะ พระกรุณาสาครกำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปที่ติด ได้พึ่งพระบารมีมลปาบำเพ็ญบุญข้าขอประนันตน้อมสิกล่าวบังคมคุณ พระสัมพุทธทำได้ไฟป่าปมมาลายสิ้น เบิกบานดุจดอกบัวเราตามได้พึ่งพิง
หนึ่งในพระทัยท่านเบิกบานดุจดอกบัว
พระเมตตาชั่วนี้พวกเราจิตผ่องพิง ได้พึ่งพระบารมีมลปาบำเพ็ญบุญข้าขอประนันต้องน้อมสิกล่าวบังคมคุณ พระสมพุทธทำได้ไฟป่าปมมาลายสิ้น เบิกบานดุจดอกบัวเราต่างได้พึ่งพิง หนึ่งในพระทัยธรรม เบิกบานดุจดอกบัวพระเมตตาชั่วนี้พวกเราจิตผ่องพิง ได้พึ่งพระบารมีมลปาบำเพ็ญบุญข้าขอประนันต้องน้อมสิกล่าวบังคมคุณ